ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการระเบียงบ้านระเบียงเมืองนะครับผม3คนมาคุยกันถึงเรื่องของการปฏิรูปบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปฏิรูปเพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้นมันหลุดพ้นจากการติดหล่มคอร์รัปชันพอเราถึงว่าคอร์รัปชันนั้นมันเป็นโรคร้ายที่เกาะกินสังคมจนกระทั่งบ้านเมืองต้องสะดุดล้มลงครั้งแล้วครั้งเล่าก็เพราะเนื่องจากคอร์รัปชันเป็นต้นเหตุวันนี้ท่านอาจารย์ดร.สุวิชาครับ ในกระแสโลกนะครับเราพูดไกลไปนิดนึงเมื่อสักครู่เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราคุยกันถึงในบ้านเราวันนี้กระแสโลกข้างนอกเนี่ยเขามองประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันอย่างไรบ้าง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็จำตัวเลขไม่ได้แต่รู้แต่ว่า ไอ้ corruption index เนี่ย ที่ผ่านมานะครับเราแย่ลง รู้สึกเราจากอันดับ80 กว่าเราหล่นมาเป็น101ประมาณนี้นะครับซึ่งเราแย่ลง ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นความหวังว่าคนไทยต้องการให้มีการแก้ไข คือตอนนี้มาเมืองไทยเนี่ยก็ถามว่าคนไทยเวลานักลงทุนต่างชาติเวลาพูดถึงการลงทุนในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
จะบอกลงทุนเรื่องนี้ บางคนบอกเอ้ยมันผิดกฎหมายมันไม่ถูกกฎหมายนะมันอาจจะมีติดขัดเรื่องข้อกฎหมายนี่ติดขัดเรื่องข้อกฎหมายนิดหน่อยๆ
อืม
แต่คนต่างชาติเรียนรู้ครับเพราะเนื่องจากเรา ประพฤติปฏิบัติกันมานาน
ครับ
เขารู้ว่าจะต้องจ่ายตรงไหน
ใช่
อุดรูรั่วตรงไหนเพื่อให้อะไรครับให้โครงการให้งานของเขาเนี่ยเดินไปได้ นะครับแรกๆเขาก็มาดีนะครับมาเก่าว่าไม่คอร์รัปชันแต่อยู่ไปอยู่มาเขามองแล้วว่าถ้าจะให้ธุรกิจเขาเดินไปได้เนี่ยเขาต้อง
อือฮึ
จ่าย ตรงนี้แหละครับกลับกลายเป็นว่าเป็นมุมมองที่คนต่างชาติพยายามมองเรามา
ครับ
ในช่วงระยะหลังๆฉะนั้นตรงนี้เราต้องพยายามเปลี่ยนมุมมอง แสดงให้เห็นเขาเห็นว่าเรานั้นเนี่ยนะครับมีการ ต่อต้านการคอร์รัปชันอย่างจริงจัง นะครับมีการจับนะครับผู้คอร์รัปชันรายใหญ่ๆได้บ้าง เอาใหญ่จริงๆนะคุณสมาน
ครับ
เอาใหญ่จริงๆแล้วคดีต้องให้มันจบโดยรวดเร็วปวช.ต้องพิจารณาโดยรวดเร็วอัยการพิจารณาแล้วก็ส่งฟ้อง
ครับ
นะครับไม่ใช่พิจารณาเสร็จตัดสินใจไม่ถูกบอกขอตั้งกรรมการร่วมก่อน
อา
ทางหน้าที่ข้อมูลมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับจัดการ ให้เร็วขึ้น ให้มันเห็นว่าบ้านเราเอาจริง คนตัวใหญ่ๆ ก็ติดคุกได้เหมือนกัน คนตัวใหญ่ๆก็โดนจับข้อหาคอร์รัปชันได้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนี่ครับ แสดงให้เขาเห็น จับสัก 3-4 เคสครับคุณสมัยผมเชื่อว่า หน้าตาเรา image เราเปลี่ยนทันทีเลยครับ
ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจอาจารย์ เวลาฝรั่งมังค่ามองมาถึง แหล่งที่จะมาลงทุน ในเอเชีย เขาก็ไปมองประเทศเล็กนิดเดียว เพราะเขาเชื่อมั่นว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีรายจ่ายนอกระบบ
อืม
อย่างสิงคโปร์ เพราะว่าสิงคโปร์เขาบอกคอร์รัปชัน 0% แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีวัตถุดิบมีทรัพยากรมากมายก่ายกอง
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวที่ทำให้เขาลังเลใจในการตัดสินใจที่จะมาลงทุนก็คือเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เขาไม่ประสงค์ที่จะจ่ายเขาก็เห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นรายจ่ายมันเป็นรายจ่ายที่ไม่เป็นธรรม
มันเป็นคอส ใช่ครับ อืม
ครับ
ทีนี้ประเด็นเหล่านี้เนี่ยคุณต้นในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่คุณติดตามเรื่องการบ้านการเมืองมาโดยตลอด
ครับ
นะฮะจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยคุณต้นคิดว่า ข้อสำคัญที่สุด สื่อเนี่ย ควรจะมี แนวทางอย่างไร
สำหรับสื่อนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการให้เวลาให้พื้นที่กับสิ่งดีๆในเรื่องของการปัญหาบ้านเมืองมากขึ้นเพราะสังเกตนะครับทุกวันนี้ สื่อที่เป็นสาระนะครับรายการที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นสารคดีอะไรต่างๆอยู่ในช่วงดึกมากนะครับ
อืม
แล้วเด็กเยาวชนนะครับหัวค่ำๆก็ต้องพลอยทำการบ้านไปดูละครไปพร้อมกับพ่อแม่ไปด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างว่าแล้วก็รายการที่สร้างสรรค์ในเชิงสังคมเนี่ย ประเทศไทยผลิตเองไม่ได้ครับอาจารย์กลายเป็นว่าต้องเป็นรายการที่แปลมาจากต่างประเทศสังเกตดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปก็ดีนะครับจากทางญี่ปุ่นก็ดีเราไม่สามารถผลิตรายการดีๆเหล่านี้ได้เอง
อืม
กลายเป็นว่าเราต้องนำเข้ารายการดีๆเหล่านั้นแล้วมาแปลนะครับในขณะที่ภูมิความรู้ของไทยเนี่ยนะครับมันน่าจะมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็ส่งเสริม
อืม
นะครับแล้วก็ ตรวจสอบอย่างจริงจังทุกวันนี้ถามว่าสื่อเนี่ย เน้นการนะครับขายโฆษณาเป็นหลักหรือเปล่า
อืม
การให้เวลาข่าวการตรวจสอบการทุจริตพูดน้อยมาก สำหรับบางรายการที่ on air ทุกวัน 365 วันต่อปีพอพูดประเด็นทุจริตให้เวลาน้อยมากที่มาที่ไปยังไงไม่ลงรายละเอียดแต่ถ้าเป็นประเด็นชู้สาวประเด็นดาราอะไรต่างๆขุดคุยหาที่มาให้พื้นที่เวลาเยอะผมว่าถ้ามีสื่อดีๆนะครับ
อืม
ที่กล้าในการตรวจสอบทุกวันนี้ถามว่าในโลกออนไลน์สังคมข้อมูลเชิงลึกนะครับส่วนใหญ่ได้มาจากแหล่งไหน ผมกล่าวอย่างนะครับชัดเจนได้เลยว่าปัจจุบันสำนักข่าวอิสราครับที่ให้ข้อมูลเชิงลึกกับโลกออนไลน์ที่ได้รู้ข้อมูลในรายละเอียดที่มาที่ไปของเรื่องได้ค่อนข้างละเอียดอันนี้เป็นตัวอย่างว่าถ้ามีสื่อดีๆแล้วก็สามารถจากโลกออนไลน์แล้วมาเผยแพร่ในโลกจริงๆมากขึ้นเนี่ยผมว่าสังคมมีทางออกแล้วก็เริ่มเข้าไปตรวจสอบจี้ไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์สำหรับเรื่องความสามารถด้านการแข่งขันของไทยถ้าไม่มีเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับ
อืม
World Economic Forum นะครับเปิดเผยรายงานดัชนีความสามารถในการแข่งขัน 144 ประเทศทั่วโลกอันดับของไทยพุ่งขึ้นนะครับจาก 37 เป็น 31 นะครับอยู่ในคะแนนที่ 4.7 จากคะแนนเต็ม 7 แต่ประเด็นสำคัญที่เขารายงานก็คือ 1. ปัญหาคอร์รัปชัน 2. ปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองที่เป็นปัจจัยสำคัญให้ความสามารถด้านการแข่งขันของไทยลดลงครับอาจารย์
อืม
โอ้อาจารย์ครับ พอเราพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันแม้ทั้ง ท่านผู้ชมที่ส่ง ข้อความ
อืม
SMS มาในรายการก็บอกคอร์รัปชันมันแก้ยาก เป็นประเพณีไปแล้ว
อืม
ครับ
อะไรอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ถ้าคนเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแก้ไม่ได้ บ้านเมืองมันจะมีความหวังไหม
ไม่มีอะไรแก้ไม่ได้ครับ เพราะเรื่องที่เราจะแก้เป็นเรื่องที่เราผูกเอง ผูกเองก็ต้องแก้เองได้ นะครับ มันไม่เหมือนเรื่องของอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งแก้ไม่ได้เช่นคนเราเกิดมาต้องตายอันนี้แก้ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ยังไงก็ต้องตาย
ฮะ
แต่คอร์รัปชันเป็นเรื่องที่เราผูกกันมาเอง มนุษย์เราทำกันเอง ถ้าเราต้องแก้ได้ นะครับถ้าเราช่วยกันเราร่วมมือกันเราตัดสินใจที่จะ มีความมุมานะมุ่งมั่นในจุดเดียวกันว่า เราจะไม่มีคอร์รัปชัน เราก็ไม่มีได้ ไม่ต้องเอาอะไรมากครับ สมมุติว่าท่าน เผลอพลาดสักวันหนึ่งฝ่าขับรถฝ่าไฟแดง คนทั่วไปเนี่ยเวลาฝ่าไฟแดงเนี่ย ถ้าโดนตำรวจเรียกเจรจา
อืม
หรือทำอะไรก็แล้วแต่ใต้โต๊ะบนโต๊ะบ้างก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเองรอดหรือได้ใบสั่งมาเดี๋ยวก็วิ่งหาพรรคพวกนะครับจากจ่ายมากก็เหลือ
ครับ
จ่ายน้อย ผมว่าทำไมคุณไม่คิดว่าครับว่า คุณทำความผิดคุณสมควรต้องโดน
อืม
ปรับสมควรต้องโดนบทลงโทษ ไปจ่ายครับ ไปจ่ายตามสิ่งที่ไหนครับสิ่งที่สมควรจะเป็นเอาแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนคุณสมัย
อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าคนไทย สามารถที่จะมีจิตสำนึกตรงนี้ได้ว่าผมขับฝ่าไฟแดงมีใบสั่งมาถึงบ้านผมต้องจ่ายผมก็เดินไปจ่าย จบ ถ้าเรื่องแค่นี้คุณทำได้อนาคตข้างหน้า คอร์รัปชันใหญ่ๆจะไม่มี คุณจะสามารถที่จะนึกได้ว่า เรื่องใหญ่ๆเนี่ยผมจะไม่ทำแต่ถ้าเรื่องเล็กๆคุณก็ทำ
อืม
อนาคตข้างหน้ามันจะใหญ่ไปเรื่อยๆครับคุณสมัยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยฉะนั้นผมว่าแก้ได้อยู่ที่พวกเราทุกคนครับ ว่าจะตั้งใจ แก้มันหรือเปล่าครับ
คือถ้าสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ อะไรก็ตามที่ มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์แก้ไขได้
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นนวัตกรรม
ครับ ใช่
มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นเพราะโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันไม่มีคอร์รัปชันแต่เราเป็นคนคิดค้นวิธีการว่าทำอย่างไรในการที่จะฉ้อฉลให้มันเบี่ยงเบนไปจากความสุจริตหรือว่าความยุติธรรมพอพูดถึงเรื่องนี้เวลาก็ไล่หลังมาครับท่านอาจารย์วันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นใยครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันคอร์รัปชันหมด
ถูกต้องครับ
นะเพราะกระแสจากคนเราบูชาเงิน คิดว่ารวยเนี่ยคือมีเกียรติ
ครับ
มีศักดิ์ศรีมีความสุข เมื่อคิดอย่างนี้ทุกคนก็เลยเป็นทาสเงิน
อืม
แล้วในที่สุดก็คือคิดว่ามีเงินแล้วเนี่ยจะซื้ออะไรก็ได้จนกระทั่งในที่สุดเด็กนักเรียนตัวเล็กๆนะฮะ ก็จ้างเขาทำการบ้าน
อืม
อืม
นี่คือ
ตัวอย่างการคอร์รัปชันตั้งแต่เบื้องต้นเลย
การคอร์รัปชันตั้งแต่เด็กเลยแล้วถามว่า ใครบ้างที่ร่วมรับรู้พ่อแม่ก็ร่วมรับรู้ ครูบาอาจารย์ก็ร่วมรับรู้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าตราบใดยังมีการจ่ายเงินเพื่อให้เขาทำการบ้านแทนเราสิ่งที่เราต้องการนั่นคือว่าได้คะแนนได้เกรดนะได้เลื่อนชั้น นะแต่ว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือเงินของฉันเนี่ยซื้ออะไรก็ได้
อืม
ถ้าหากเป็นอย่างนี้เนี่ยอนาคตของสังคมไทยเรามันก็
อืม
จะแย่ลง
ครับ
ดับ
อืม
วูบทันทีนะครับ
ครับผม
ก็คิดว่าเป็นประเด็นที่ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้ช่วยกันคิดนะครับว่าวันนี้เรื่องของศาสนาซึ่งเราจะต้องนำมาเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยคงจะต้องเอากลับมาพูดกัน
อืม
เรื่องความซื่อสัตย์นะคุณธรรมข้อเดียวเนี่ยมันจะแก้โรคร้ายไปได้มากมายก่ายกองวันนี้ผมต้องขอบพระคุณท่าน <coughs> ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลที่มาเป็นวิทยากรให้ข้อมูลอะไรต่างๆกับพวกเราที่จริงมีเรื่องของนิดาโพลอีก 2-3 เรื่องที่อาจารย์ได้ทำแต่ว่าเวลามันหมดลงเสียแล้วนะครับขอบพระคุณน้องต้นปฏิวัติ
ครับผม
อุ่นเรือนนะครับที่ได้มาช่วยกันระดมความคิดเพราะคิดว่าพวกเรา3คนเนี่ยคงจะได้เป็นกระจกบานน้อยๆที่จะสะท้อนไปถึงสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่กำลังจัดระเบียบบ้านเมืองอยู่ขณะนี้เราพูดจากระเบียงบ้านระเบียงเมืองไปถึงท่านหวังว่าสิ่งเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์ในการนำไปสู่การปฏิรูปผมทั้ง3คนต้องขออำลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ